สัมมนาสร้างเงินล้านจากบ้านรกค่ะ เป็นสัมมนาที่จะช่วยสร้างอาชีพให้กับคนไทยหลายๆคนค่ะ สอนเคล็ดลับเทคนิคในการจับเงินแสนสร้างเงินล้านจากธุรกิจนักจัดระเบียบบ้านค่ะ
เฮ้ยบ้านเรามันรกมากๆก็เลยเป็นเป้าหมายอันหนึ่งว่าก่อนเกษียณเราต้องจัดบ้านให้มันมีพื้นที่โล่งมากกว่านี้
เรายังไม่มีความรู้เนี่ยเราก็จัดจัดบ่อยไหมจัดบ่อย แต่ก็กลับมารกเหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่รู้วิธีการเราไม่รู้หลักการในการทำให้มันเป็นขั้นตอนนะคะ หลังจากที่เรียนจบคอร์สนะคะ ได้ความรู้ในการจัดระเบียบบ้าน รู้วิธีการในการจัดระเบียบบ้านอย่างเป็นขั้นตอนแล้วไม่ให้กลับมารกอีกตรงนี้คือสำคัญเลย
พี่เอ๋ไปต่อยอดกับอาชีพที่ทำอยู่ เพราะปกติพี่เอ๋ทำบ้านรีโนเวทมือสองใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มีภาพอยู่ว่าจะไปแนะนำคนที่เขาซื้อบ้านใหม่ เอ่อเน้นเป็นลูกค้าที่กำลังจะย้ายบ้าน เพื่อจะไปต่อยอดกับตัวที่ทำอยู่ด้วย แล้วก็สร้างอีกอาชีพหนึ่งให้กับตัวเองค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะที่อยากจะเรียนจัดระเบียบบ้านอยากเป็นรูปแบบ
ก็ลองติดต่อคุณนิชาดู คุณนิชาสามารถที่จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้
เพราะว่าทุกคนจัดบ้านอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอ่ะแต่เราจะจัดบ้านยังไงไม่ให้กลับมารกอ่ะมันต้องเรียนค่ะ
วิธีจะวางระบบข้าวของยังไงให้บ้านไม่กลับมารก ต้องเรียนรู้ศาสตร์การจัดบ้านแบบญี่ปุ่นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นกับครูนิชาค่ะ